ามบอลอะอยู่ไหนอยู่ตรงสนามบอลนี่ใครอะ
เมฆขลา
เบียร์อยู่ไหนอะ
แมว
เออเออเออ
ไม่ใส่ให้หน่อยดิ
ไอ้กล้าร้อง
ถ่ายพี่อิ๋วไว้ก่อน จะไปไหนอะไปไอเวนกูจะดูอ้าวอีเหี้ย ทำเป็นเงี้ย ถ่ายพี่อิ๋วไว้มึงดูในกล้องด้วย โอ้โหมึงไม่นิ่งเลยวะ มึงถ่ายเองเหอะอีเมอะอีเหี้ยนี่
เอาเดี๋ยวแล้วเหรอกุมาร
สะดุดสะดุดสะดุด
ของน้องคนนั้นหลุดอ่ะ ของอีเฟิร์นหลุดอ้าวสงสาร ฟ้าไม่ยอมค่ะ
ไอพี่
ไอ้ควายเหอะหน้า
เป็นเก่งเดียวไม่ได้เว้ยต้องเสียงนี้ด้วยเป็นลีดเนี่ย
กูฟังไม่รู้เรื่องเลย แต่ว่ากูฟังไม่แค่เนี้ย
มาได้มามามาจำได้
ฮัลโหล ซีลี ใครกินน้ำมึงดิ กินอะไรกันมาวะ ตับเหรอ ไม่ดีกันเลยว่าแล้ว แอนหรือออนวะ ออนแอนอยู่นู่น ไม่ใช่
มึงเคยไหมประถมมีต่อตรงต่อตัวเคยไหม
เดี๋ยวนี้มัธยมไม่ค่อยมีเนาะเล่นมือมากกว่า
ปลายออนดิบวมเลย
อ๋อมึงกินตำมา
พี่กี่เม็ดวะ
2 เม็ดเอง
เฮ้ย
พี่น้องเป็นไรอ่ะ
เฮ้ยทำไมพี่2 เม็ดเองขนาดเนี้ย
น้องเป็นไร
นู่น
สัก7-8 เม็ด
แม่กูจะเอา10ด้วยกูสั่งเขาไป10กูจะ
เป็นไร
10มันบอกเปลี่ยนเถอะ
นู่นข้างหลังนู่น
กูใส่ไป2ไม่ไหวเลย
ไอ้พลอยปะวะ
น้องอาลี่ พออยู่นู่นนู่น
ไม่ใช่น้องเราน้องหน้าตาคล้ายๆน้องพลอยอะ แหมเว้ยเพื่อนกู อุ้ยตบมือเพื่อนกูสุภาพบุรุษ ฮัลโหล เออ อ้าวเรากลับเย็นนะ เรายังไม่รู้เลยอ่ะเพราะว่า
ไอคนตีกลองมันเก่งเนาะ
เรา เขบเชื้ออยู่อ่ะ
เป็นกูอะ อย่างงี้กูยังตีไม่ได้เลย
เออ ก็คงอีกสักพักคงเย็นๆอ่ะเมย์มึงเรียนไม่ตกลงอ่ะ
ไม่รู้
อืม
โหใครนอนวะน่ะ
อยู่ตรงโกเนี่ยแหละดูไอ้นี่อยู่ อืมเดี๋ยวกำลังจะไปเขบเชื้อต่อ
ให้อีเฟิร์นนอนโหไปบีบเข้ามา โว้ปี น้องเป็นไรวะ20ปี เร็ว
ไอ้น้อยไอ้น้อย น้อย บัตรทูมันนี่อ่ะ บัตรทูกูอ่ะ
เฮ้ยใส่หมวกเลย
รู้ว่าตังค์เหลือ20 บาท
โอ้โหมึงดูเพื่อนเราเหอะ
โอ้ยกูเพิ่งเคยเห็นภาพนี้เราถ่ายรูปเก็บไว้เป็นที่ระลึกกันเนี่ย
มึงถ่ายไว้ดิ
แมวนี่ขึ้นรถปะเนี่ย
ไม่คิดว่ามันจะทำได้
จุดเล็กก็ไม่ได้มา จุดเล็กไม่ได้มา
ขวัญ
เฮ้ยบอยแต่ใหม่มารับมึงบ้างดิ บอยแต่ใหม่มารับมึงดิ แกมารับใครเออมารับน้องดาวเนาะ
ไอ้ขวัญ ขวัญ ขวัญ
แม่
โอจะสี่
อะไร
ว้าว
เพราะว่าเมื่อวานนี้กูออกมาตอน
อ้าวมึงนอกใจพี่กูเหรอ พี่กูสั่งให้มาขอเบอร์มึงอะเนี่ย
กลับพร้อมกูเปล่า
เออ
ไม่จะกลับพร้อมรถ
มีใครก็ได้โทรไปหาเป้มีตังค์เปล่า
เออ
ต้องหาตาใหม่ดิ
บอกให้แม็กเราโทรหาดิ
ไม่มีตังค์
โทรศัพท์มึงอะ เมย์โทรศัพท์มีตังค์เปล่า
นะครับมาแล้ว
เรียกแบงค์
10 บาท
อะไรนะ เรียกแบงค์
มึงก็ออกไปเลย
เรียกแบงค์เกี่ยวอะไรกับมึงเนี่ย
เขาไม่ให้ออกอะดิ
อ้าว รอจนเสร็จอ่ะ
มึงบอกสมัยดิ ตอนนี้จะ4 โมงแล้ว บอกสมัยว่าโรงเรียนยังไม่ปล่อยเลย
ตาใหม่อะคะ ตาใหม่มารับส่งที่โรงเรียนด้วยนะเพราะว่าตอนนี้เขายังไม่ปล่อยเลยอ่ะ
พวกน้องดาวด้วย
ค่ะเขายังไม่ปล่อยให้ออกเลยอ่ะ
พวกน้องดาวด้วย
ได้ตาใหม่รอด้วยนะ
แล้วมีคนมีเด็กไปขึ้นรถยัง
บอกว่าเขายังไม่ปล่อย ออกจากโรงเรียนเลย
แล้วมึงรู้ได้ไงว่ายังไม่มีเด็ก
สมัยแกรออยู่
อ๋อ สมัยก็ว่าไงบ้าง
เพลงอะไรวะ
เฮ้ย thank you
คือนุชเอดีวาทำไมอ่ะ กูจะเก็บโทรศัพท์ ถือให้แค่นี้ไม่ได้ไง
แล้วก็ถอด
จ้าตามมาดิ
โอ้ โหไอ้นี่หลุดแล้ว
คือจาก cover เพลงเกาหลีมาเลยเนาะเนาะ
ดูแดนเซอร์สีนู้นดิ
ดูสีม่วง
ดูแดนเซอร์สีม่วงนี้อ่ะ
กูว่านั่นคืออีอิดอ่ะ ไอ้มิวอ่ะ
เอา
สู้บีไม่ได้เลยวะ กูว่าบีเต้นแรงแน่เลย เขาไม่ได้เต้นแบบครบ
โอ้โห
แรงอ่ะแรงอ่ะ
หน้าเมียมทุกคนอ่ะ
นับดังไปไหมเนี่ย
นับเลยเหรอดังไหม